อยากฉันเดิน ฉันไป ไกล ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ เกิดไฟขึ้นมาแล้ว เอ๊ะ ได้แล้วใช่ไหม โอ้โห ชีวิต คุณลุงครับ ให้ผมช่วยอะไรไหมครับ ไม่มีอะไรครับ ว่าทำไมเวลารับใหม่ โอ้ยไลฟ์สด ชีวิต วนเวียนอยู่กับไลฟ์สด ช่วงนี้ผมไม่ค่อยไลฟ์สดบ่อยเพราะอย่างนี้แหละนะ มันชอบติดบั๊กเนาะ นะครับเนี่ย โอ้ย ให้เขามาใส่ผักอะไรเงี้ยกันนะ ได้เวลาไปตาย บ้านฉันละ เฮ้ย เอ้าทำไมไม่ตาย อ๋อทำไมไม่ค่อย มาได้ไงเอ่ย โอ้ย นั่นนี่เขตถ้ำ เฮ้ยไอ้หนู เอ็งมาที่นี่ได้ไงอ่ะ ไหนๆเอ็งก็มาที่นี่แล้ว ฉันขอเอาเอ็งมาทดลองก่อนนะ ลอยอ่ะทดลองธนู ข้านะ ข้าเลยไปที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวไปเจอคนบ้าในโรงพยาบาลดีกว่าเรา เฮ้ <laughs> ไม่นะ ไม่หมาฉัน แกฆ่าหมาของฉันเหรอ ตายซะไอ้เด็กเป็ดฆ่าหมากูทำไม หมากู ไม่นะ หมากู หมากู หมากูตาย หมากูตายแล้วช่วงนี้เป็นอะไรว่ามีแต่หมากูตายเนี่ยโอ้โห ช่วงก่อนนี้กูมาเล่นหมากูตายดูฝีมือกูตลอดอะไรวะเนี่ย จัดงานศพ น้องเกมหมดนี่นะ หมากูตาย มันลงมาได้เนี่ย มันตายก็หา โอ้ลืมปิดสวิตช์ หมาตายแล้ว มันลงมาได้ไงวะ ก็สงสัยมันลงมาได้ไงวะ ห้องนี้ก็เป็นห้องพักนี่นะ ห้องปกติ หมา โอ้โหหมา กู โอ้โห หมา กู โอ้ไม่นะหมาผมตาย โอ้โห โอ้โห เราค่อยกินหมดแล้วเสกใหม่จบ อันนี้ก็สนข้าม มาแค่เซอร์ไปนะ มา เดี๋ยวกูมาทำซีรีส์ไม่ใช่เหรอ ทำไมกูมันกลายเป็น รีวิวเนี่ย นี่คุณลุงครับ พอจะมีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ไม่เอาอะ โปรแกรมบอกให้เดินไปฉันเดินแล้วจ้ะ นี่ลุงครับมีอะไรให้ผมช่วยไหม ฉันต้องการ สิ่งของอย่างหนึ่งที่ฉัน ได้แต่ว่านายนั้น จะต้อง เอากระดาษมาแลกกับ เอากระดาษมาแลกกับเป็น emerald 2นายต้องเอา emerald 9อันมาแลกเป็นสมุด นะฉันต้องการความถี่อะอ๋อ โอเคได้เลยครับ กระดาษหายจากไหนวะ คุณ ได้ไหมครับว่าตั้งนาน มีแต่เสกเข้ามา ขอทำอย่างเดียวได้ไหมครับ ก็ได้นะแต่นายจะไม่ได้รับ สิทธิพิเศษอะไรใช่ไหมมันก็ โอ้โอเคโอเค อันเดียวนายจะได้รับสิทธิพิเศษนะพวก เอาไป ขอบคุณที่ใช้บริการนะ โอ้ยเสียวเป็นมาเข้าอ่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า มาสมุนเอามาทำไมก็ไม่รู้แต่ที่รู้เพิ่มความเท็จไว้ก่อน อือหือ ลาลาลา ลาลา โอ้ย ไอเด็กนี่ มึงเดินเป็นบ้านเองนะ บ้านกูฮะ บ้านกูบ้านกู บ้านกู บ้านกูไม่ใช่บ้านมึง เฮ้ย ไป ไปโอ้ยไปไกลๆบ้านกู โอ้ย มึงเข้ามาทำไม บ้านกูไอ้ห่า เอา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ จริง ใครทักมาวะ ปรบมือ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 ให้ใครก็ไม่รู้ เอ็งติดบั๊กด้วยเนี่ยฉันเห็นแกอยู่ตรงนี้มาทั้งวันแล้วนะ เวลามาเข้าสอบ เอาล่ะครับทุกคน สำหรับ stream นี้ก็ต้อง ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและการตัด ต่อ นะครับ เอาล่ะการ stream นี้ก็ต้องจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย